สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับไฮยีน่าแคร์นะคะ แม่ค้าขายกูต้าแล้วก็ครีมหน้าใสค่ะ วันนี้แตมจะมาพูดถึง ชุดครีมหน้าใสของแตมนะคะ ชุดละ 2,500 ว่ามีอะไรบ้างและใช้ยังไง เพราะว่ามีลูกค้าถามกันมาเยอะเลยว่าพี่แตมไม่เห็นมีวิธีใช้เลยแล้วครีมมาตั้งหลายตัวแล้วหนูจะใช้อันไหนก่อนอันไหนหลัง วันนี้คือแตมก็จะมาพูดให้ฟังว่าใช้อันนี้อันนี้อันนี้ก่อนนะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปพิมพ์อธิบายอะไรเยอะแยะ ก่อนอื่นเนี่ย ก็นี่ค่ะ โฟมล้างหน้าวิตามินซีช่วยทำความสะอาดน้ำลึกก็คือกลับมาจากบ้านปุ๊บก็ใช้ตัวนี้ก่อนเลย มันจะช่วย ทำความสะอาดแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวของเรา ส่วนตัวที่2ค่ะ ตัวที่2คือ Magic White Serum ค่ะ ตัวนี้ เป็นตัวที่ทาตัวที่2นะคะจำไว้ด้วยนะ ทาตัวที่2ทาตัวที่2เป็นเซรั่มช่วยทำให้ผิวหน้าขาวใสกระชับรูขุมขน ช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียน และที่สำคัญ มีโปรตีนช่วยให้ เติมเนื้อแล้วก็เหมือนกับแบบทำให้ ผิวหน้าแข็งแรงขึ้นนะคะ ตัวที่3คือ EC Collagen EC Collagen เนี่ยตามติดมากเลย เพราะว่า เป็นคนที่ ชอบคอลลาเจนอะ รู้สึกว่าเวลาทาแล้วปุ๊บแล้วมันรู้สึกผิวมันแบบยืดหยุ่นนิ่มๆดึงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ EC Collagen เนี่ย เป็นตัวที่3ที่ใช้ตัวที่3นะ มันจะช่วยให้ เพิ่มคอลลาเจนให้ในผิวแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนที่มันมีอยู่แล้วขึ้นมาด้วย ส่วนวิตามิน E วิตามิน C เนี่ย ช่วยในเรื่องของ เพิ่มความขาวใสกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอทาตัวที่3ไปแล้วก็นี่ พาเซนต้าครีมค่ะ พาเซนต้าครีมช่วยในเรื่อง ริ้วรอย ผิวแบบ ฟื้นฟูริ้วรอยเดิม เอ้ย ฟื้นฟูพื้นผิวเดิมของเราที่มันโดนแบบ โดนเขาเรียกว่าอะไรอะ เสื่อมโทรมในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งเราไปเจออะไรมามั่งเงี้ย ไอ้ตัวนี้มันจะช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ทำให้ผิวหน้านิ่มแล้วก็ขาว ส่วนตัวที่3นี่ก็คือ อันนี้ คือครีมกันแดดเนื้อมูส ช่วยในเรื่อง กันแดดแล้วก็ใช้แทนรองพื้นได้ด้วย กันน้ำกันเหงื่อ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่า เอ้ย ใช้ครีมกันแดดแล้วเวลาไปโดนแดดปุ๊บ โดนเหงื่อโดนอะไรแล้วมันจะไหลเยิ้มๆ ไอ้ตัวเนี้ยใช้แล้วมันเหมือนแป้งเหมือนมันติดหน้าเลย แล้วก็ไม่ทำให้เป็น รูขุมขน เขาเรียกว่าอะไรไม่ทำให้รูขุมขนกว้างไม่ทำให้ สิ่งสกปรกอะมาตกอยู่ในแบบรูขุมขนเราช่วยให้รูขุมขนเรากระชับด้วยแล้วก็ ช่วยในเรื่องของ ใช้แทนรองพื้นได้ด้วยอะค่ะตัวเนี้ย ก่อนอื่นอะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคนที่เคยใช้ ครีมที่มีกลุ่มยาหรือว่าเรียกง่ายๆว่าสารประหลอดมาเนี่ย เวลาใช้ครีมของแตมเนี่ย มันจะเป็นผดขึ้น เฉพาะตัวนี้นะเวลาแบบไอตัวเนี้ยไอตัวพลาเซนต้าครีมอ่ะมันจะไม่ค่อยถูกกับ ครีม ที่มีสารประหลอดอย่างหน้าบางคนเนี่ยมีสารประหลอดแบบใช้ครีมอะไรมาก่อนปุ๊บพอมาเปลี่ยนครีมปุ๊บพอใช้ของครีมแตมปุ๊บมันจะเป็นผดๆขึ้นอ่ะ ตัวนั้นไม่ใช่เพราะแพ้ครีมแตมนะเป็นเพราะว่าแพ้ครีมมีที่มีสารประหลอดมาแล้วแล้วกลุ่มครีมพวกนี้มัน เขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่ถูกกันอะเพราะฉะนั้นอะ ลูกค้าเนี่ยเวลาแตมจะถามเนี่ยแตมจะถามก่อนเลยว่า เคยใช้ครีมที่มันมีสารประหลอดมาไหมเขาก็แบบว่า ครีมอะไรพี่แตมมีสารประหลอดเคยใช้ครีมอันนี้อันนี้อันนี้นี่คือแตมจะบอกง่ายๆเลยครีมที่มีสารประหลอดสังเกตได้ง่ายๆคือว่า เวลาใช้เนี่ยไม่เกิน7วันจะขาวใส1นะ แล้วก็2คือเวลาโดนแดดเนี่ยใช้ไปนานๆประมาณเดือน2เดือนอะเวลาโดนแดดปุ๊บอะ มันจะรู้สึกแสบๆหน้าหรือไม่ก็คันๆหน้าเหมือนประมาณว่าหน้าเราบางเงี้ยเวลาโดนแดดปุ๊บมันจะแบบเหมือนจะ มีตุ่มแดงๆขึ้นเหมือนคันๆอะพอเราเกาปุ๊บหรือว่าเราทาครีมปุ๊บมันก็หายอะไรอย่างเงี้ยนี่คือครีมที่มีสารประหลอดและอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาใช้ครีมที่มีสารประหลอดเนี่ย ไม่ใช้สักประมาณ 2-3 วันหน้ามันจะหมอง คนที่ต้องการหย่าครีมที่มีสารประหลอด แตมจะให้ใช้ตัวนี้ก่อน ตัวนี้คือตัวดีท็อกหน้านะคะ เนี่ยแตมจะให้ใช้ตัวนี้ก่อนประมาณหมดขวดอะค่ะประมาณ7วันถึง10วัน เวลาทานี่ก็คือทาทั่วหน้าแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณ20นาทีแล้วมันจะขึ้นเป็นฟองๆฟูๆออกมาเนี่ยก็คือฟองตัวนี้มันจะช่วยให้แบบ เอาสารประหลอดอะไรเงี้ยที่มันตกค้างอยู่ที่หน้าเราอะออกมาให้หมดพอใช้ตัวนี้หมดปุ๊บเนี่ยแตมถึงจะให้ใช้ครีมตัวนี้ได้ นอกนั้นก็คือให้ใช้เบอร์ให้ใช้อย่างเงี้ย ให้ใช้เบอร์2เบอร์3ไปก่อนเบอร์2เบอร์3ไปก่อน ส่วนตัวที่4คือตัวพลาเซนต้าจะให้ใช้หลังสุด หลังจากที่ใช้ดีท็อกแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือจะบอกน้องๆว่าต่อให้ไม่ได้ใช้ครีมของแตมเนี่ย ก็คือเวลาใช้ครีมอะไรอะ เลือกดีๆดูดีๆเพราะว่า ครีมสมัยเนี้ยโฆษณาเกินจริงอะมันเยอะ ก็อยากให้ฝาก น้องๆด้วยว่า ให้ดูดีๆ เวลา มันเกิดผลกระทบอะไรกับหน้าเรามาทีเนี่ย มันหมดหลายตังค์นะคะ พี่อ่ะเคยเป็นมาแล้ว เคยใช้ครีมที่มันมีสารประหลอดมาแล้ว แล้วรู้ว่าเวลาไม่ได้ใช้ครีมเวลาหย่าครีมอ่ะ แล้วเวลาสิวขึ้นหน้ามันทรมานแค่ไหน เวลาคนเราที่แบบ เคยหน้าใสๆ เวลาแต่แบบเวลาแพ้ครีม เวลาแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบสิวมันต้องขึ้นหน้า เวลาไปไหนมาไหนมันก็ไม่มั่นใจ จะฝากนิดนึง แล้วอีกเรื่องนึงที่จะบอกก็คือ แต่มีครีมกระฝ้าค่ะตัวนี้ ก็ไม่ได้มาใหม่เท่าไหร่หรอก ก็คือขายสักพักแล้วแต่ไม่เคยได้มา present ครีมกระฝ้าตัวนี้สามารถใช้คู่กับชุดครีมหน้าใสแตมได้นะ แต่เป็นตัวที่ทาตัวสุดท้าย คือตัวนี้แตมจะไม่ให้ทาทั่วหน้า แตมจะให้ ทาเฉพาะตรงที่มันเป็นกระฝ้า อย่างถ้าสมมุติหนูเป็นกระฝ้าตรงโหนกแก้มอย่างเงี้ย ก็คือให้ทาแบบเหมือนแบบแค่ทาแค่รอยแค่เนี้ย แล้วบอกอย่างหนึ่งว่าครีมกระฝ้า ทุกชนิดบนโลกนี้ไม่มีตัวไหนที่ทำให้กระฝ้าหายขาดค่ะ มีแต่ทำให้เบาบางลง ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วย ส่วน ลืมบอกอีกอย่างว่ามันจะมี นี่คือทากลางคืนใช่ไหม ก็คือมี เมจิก่อน EC คอลลาเจน แล้วก็ พาเซนต้า คือทากลางคืน แต่ลืมบอกวิธีการทาครีมกลางวัน ครีมทากลางวันคือ ถ้าหนูเป็นคนหน้าไม่มัน ก็ให้ ทาเมจิกไว้ ทา EC คอลลาเจน แล้วก็ตามด้วยกันแดด แต่ถ้าเป็นคนหน้ามัน ก็ให้ใช้แค่ EC คอลลาเจน แล้วก็กันแดดแค่นี้พอ 2 ตัว จบแล้วค่ะ คือ ฝากตรงนี้ด้วยว่า ใครที่ไม่รู้จักวิธีการใช้ครีม อย่าลืมด้วยว่าแตมบอกแล้วนะ ว่าอยู่ในคลิปนี้ว่าใช้ยังไง สงสัยตรงไหนให้ถาม แต่ไม่ใช่ยังไม่ทันดู ยังไม่ทันอะไรเลย แล้วมาถาม ช่วงนี้ลูกค้าแตมเยอะมาก บางทีอาจจะตอบไม่ทันบ้าง หรือว่า อาจจะเหวี่ยงไปบ้างก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้งานยุ่งจริงๆอะแล้วมันก็ปวดหัวเรื่องอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย ส่วนใหญ่อะเรื่องที่หนักใจอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องที่น้องๆเขามาหย่าครีมกัน มันก็ พูดยากอะหย่าครีมเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงว่า หนูต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยบางทีน้องเขาบางทีเขานอยไงแบบประมาณว่า หน้าผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็ช่วยกันแก้ไปอะไรเงี้ยเป็นเรื่องๆไปเป็นเรื่องๆกันอะไรเงี้ยมีอะไรเดี๋ยวแต่มีอะไรดีๆแต่มีอะไรแบบ ก็บอก ตลอดอะก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนดูแลหลังการขายอยู่แล้วไปแล้วนะคะจบคลิปนี้แล้วมีอะไรก็แชทมาถามได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ